สบายดีทุกคนพวกเจ้าเคยกินก้อยปลาโนนจันบออันนี้ข้าเจ้าห้องว่ปาปลาโนนจันเด้อปลาส,สดๆไม่ไหมเลยเบิ่งไหมยังดินอยู่เลยืัอนี้บริเหตเองเด้อข้าเจ้าเหตสุกินว่าข่กระไดท่าวิดีโอมาฝากทุกคนนะนะบางทีมีคนอยากเบิ่งวิธีเห็ดก้อยปลานะลาบก็คือเป็นแล้วๆเลยทุกคนแต่ก้อยก็ยังเป็นตอนอยู่เ <c oughs> บิ่งไม่สิ้นปลาโนนจันนะล,ลายเลยทุกคนเบิ่งเติ็นแดงๆวันนี้แล้วเอาเห็ดจุ่มกินก็น่าจะแซ่บนะทุกคนเพิ่นบอกว่าเอาไปเห็ดสมกินก็แซ่บรรรรนะบาปลาโนนจันนี่เป็นปลาที่บอมีคางลายนะยตัวลายก็จะมีแต่ ซอยออกมาแล้วก็เป็นตะกินแห้งขนาดทุกคนมันอย่าคือเนื้อปลาทูน่านะเป็นบอกแดงแดงเป็นตะกินแห้งขนาดเลยก้อยปลาหรืัวลาปลาี่เป็นเมนูดิบๆเลยทุกคนที่บอกกินดิบก็บสามารถเลื่อนผ่านได้เลยเด้อ้าข้าเจ้าคั่วปลาแล้วเขาก็มาดังไฟเลยทุกคนไฟเ่ชจะต้มก้างต้ม,ตมหัวมันอะไรทุกคนรับก้อยนี่ต้องได้กินกันาน้าซุปแนนอนเลยเลยทุกคนจึงได้เข้ากั้นเข้ากันนะหมอฝลแล้วก็เติมหัวซีไก่หัวขาลงไปเลยเลยทุกคนเขาจะเอาเนื้อปลาไปคั่นเกลือกับน้าหมักนาวเลยเลยทุกคนคั่นได้เนื้อปลาเขาจะแข็ ข้าวแน่นอนขั้นแล้วนะครับก็มาปรุงเลยทุกคนใส่เกลือเปน,นัวหมักเผ็ดลงไปอะไรทุกคนกะตามด้วยข้าขวขัวหัวหอมลงไปแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันมันก็จะได้นาะตาประมาณนี้เนาะทุกคนคือข่อย่บดีท้ทายมาตอน้องคนนะ่ะนะก็สีประมาณนี้เลยทุกคนสําหรับไผ่บบก,กินดิบก็สามารถเอาปลาหันมาลวกเลยทุกคนเป็นลาบหอยสีนปลาซุกเลยทุกคนแล้วก็เอามานอกนําแข็งเวยถ้าบ,บ่อย่างให้ปลาเปื่อยครนะับมาทั้งนี้ก็คือหมอ้อมสุกแล้วทุกคนต้ม,ตมปลาเซพะขยงนี่อย่าบอกว่าหอมเลยทุกคนได้แล้วปล้ันั้นมากร่อยว่าแบซู้ ูดเลยปานนจันนี่หากินย่าใในทุกคนรายการนี้เลยเป็นลาบพดของฮากับน้ำสุปแซบๆทุกคนหอมๆม,มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ